ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้องครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถ่ายบรรยากาศสบายๆ ยามแลง 5 โมง 6 โมงครับ แดดร่มลมตกครับพี่น้อง ตกบ่มื้อนี้ก็ได้ อาจสิตกกลางคืนก็ได้ ก็มีเมฆอยู่ครับ นี่ครับ แม่ลูกครับ เด็ดๆ ครับ หัวหลุนธรรมชาติครับ งัวลูกแรกครับพี่น้องเด้อ โอนอ่างลางท้องสร้างอ่างลึก ความสูง 130 บวกไปหา 135 ครับ ได้สดลูกแรก งัวก็ 2 ปีกว่าไปหา 3 ปีครับ ได้ลูกแล้วครับ น้ำนมดีดีครับ นมซีบ่มีติ่งเลยนะครับ ให้ลูกดีครับ เบิ่งเลยครับ กินหญ้าก็ดีดี แห้นจนว่าแปนเบิดล่ะ หัวลุนๆ ช่วงคอก็มีด่างจักหน่อย ด่างพองามนี่แหละครับ เอาไปหยังครับ เครื่องดำปื้อปื้อ กกหาง หางยาว หัวหางลาม ลากดินไปละพี่น้องนะ เบิ่งนะครับพี่น้อง เล็บดีเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับพี่น้อง ลูกสาวที่เด่นลูกสาวครับ ลูกสาวพริกแดง 2 เดือนกว่าครับ หนังอยู่อดปูดครับ มือเรื่องย้อนโอนโตนครับพี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย ผมว่าผมก็เห็นงัวน้อยตัวนี้แหละครับ ย่นเลยครับพี่น้องเด้อ หลังนี่เป็นแผ่นเลยครับ มีขวัญอยู่หม่องนั่งทับครับพี่น้องเด้อ เอาลดราคาพี่น้องเด้อ 18,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้อง สุดคุ้มครับพี่น้อง สองตัวสองหัวใจ เอาไปคราวเดียวมันก็ได้ทับแล้วพี่น้อง มื้อนี้มันปีละลูก หนางามๆ หนาหล่อๆ ลูกก็ได้ครับ พุ้นครับ แดงเข้มแดงจนแสบตาครับ ขนาดว่ามีแดดนี่พี่น้อง มันบังฮ่มพอดี ฮ่มแจนี่ ทั้งครึ้มแน่ ผมก็เลย เอ้า ก็ได้อยู่ดอกครับ สีมันดีอยู่แล้วครับ เบิ่ง ถ่ายลูก เห็นลูกคักๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย ย่น ย่นเลยดิพี่น้องเด้อ ขนาดว่า 2 เดือนกว่า นี่เอาไปไว้ไปเก็บครับพี่น้อง ก็มีโทรมาหลายอยู่ดอก ห่างไกลเด้อพี่น้อง ผมไปส่งให้บ่ได้ เพราะรถผมมันขาด ผมบ่ทันไปต่อทะเบียนอยู่ ลำพังเติมแต่น้ำมันก็ไปได้อยู่เด้ แต่ว่า ภาษีภายนอกนี่ครับ หลายโพดครับ นั่นแหละ บ่อยากเว้าหลายดอก บ่อยากพาดพิงครับ นั่นแหละ เติมแต่น้ำมันซื่อๆมันไปฮอดไสมันก็ไปได้นี่ครับ มันยากอยู่ครับการเดินทางครับนั่นแหละ ค่าใช้จ่ายมันหลายครับพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเก็บเลยมันลูกให้ลูกดีหางัวแมงเสียไปไว้ แต่มันให้ลูกดีแล้วโตต่อไปมันก็ดีเบิดนั่นล่ะ คันอุกปุกจังซี่ เลี้ยงง่ายกินง่าย แต่ว่าเป็นงัวมื้อนี้งัวดูกหมูครับพี่น้อง นี่ เบิ่งแม่ท้องครับนี่ปล่อยไว้นำหมู่อยู่นี่หาเจ้าของบ่ทันพ้อ แต่เหลือต้นสาดเอาไปนะพี่น้องเอ้ย นี่ พุ่นล่ะเหลี่ยมมงเลยครับมันหนังดีหนังหนาซายใหญ่ดีก็เหลี่ยมดีงัวแม่นี่ครับ เลี้ยงง่ายกินง่าย เอาตัวใดมาแล้วมันก็อยู่นำเลยเลยครับ นมเลี้ยวดีนมซีบ่มีติ่งเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลัง รับประกันท้อง4 เดือนครับพี่น้องตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับช็อกโกแลตครับมีใบมีหลอดครบเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งใจเบิ่งนะครับ ความสูง145บวกลบผู้ใดสิเอาไปไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับลด แล้วลดอีก 19,500ครับ เนี่ยผมว่าเป็นตาเลี้ยงตาเก็บครับมันบ่เป็นงัวน้อยเดะครับงัวใหญ่เดะครับ ลำใหญ่ลำยาวดี เบิ่งครับ กกขาหลังเก้าขาหลังสิใหญ่ไปหน้าอีกงัวตัวนี้ ตกลูกสองลูกสามมาอีก150 160เลยครับเบิ่งกกหางบักอย่างใหญ่เลยครับ หัวหางลามลากดินครับงามหางงามงัวแม่นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ย มันบ่จักว่าเฮาถ่ายคลิปเด้ เอานั่นล่ะพี่น้องเอาผมถ่ายหลายคลิปแล้วล่ะเอาประมาณนี้ล่ะ นั่นล่ะใบหลอดครบด้วยครับรับประกันท้อง เอาไปรุ่นเอาเป็นตัวผู้ตัวแม่แค่นั้นล่ะ นั่นล่ะ <laughs> แม่ลูกครับนั่นล่ะ เอาพิจารณาเบิ่งก็สิบ่ถ่ายยาวเอาจัก5 นาทีพอ ครับพอเบิ่งดีๆครับพี่น้อง ขอขอบคุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเนี่ยครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ